ทำไมต้องเป็นประเทศไทย คำถามนี้หลุดออกมาจากปากของนักวิจารณ์การศึกษาระดับโลกชาวเยอรมัน ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัยและไม่ยินดีนัก เพื่อที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่า สถานที่ที่ลูกสาวสุดที่รักเลือกไปเรียนต่อนั้นเป็นอย่างไร เธอจึงตัดสินใจเดินทางมายังประเทศไทยด้วยความจำใจเพียง 5 วัน แต่ใครจะไปรู้ว่าในช่วงเวลาสั้นๆนี้ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้น และมันกำลังจะพลิกผันมุมมองชีวิตของเธอไปอย่างสิ้นเชิง เกิดอะไรขึ้นที่นั่นกันแน่ มาติดตามชมกัน เอริกา วินเทอร์เฟล คือสตรีชาวเยอรมันผู้ทรงอิทธิพลอย่างมหาศาลในวงการศึกษาระดับโลก ความเฉลียวฉลาดและการวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาของเธอ ไม่เพียงแต่สั่นสะเทือนยุโรป แต่ยังส่งผลต่อนโยบายการศึกษาของหลายประเทศทั่วโลก หนังสือทุกเล่มของเธอเป็นหนังสือขายดีระดับสากล และเธอได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้บุกเบิกการปฏิรูปการศึกษาสมัยใหม่ อย่างไรก็ตาม เอริกากลับมีอคติและความรู้สึกเชิงลบต่อสถานที่แห่งหนึ่ง นั่นคือประเทศไทย ในสายตาของเธอ ปรัชญาการศึกษาของไทยเป็นปริศนาที่ยากจะเข้าใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เธอเชื่อว่าจิตวิญญาณดั้งเดิมของไทยที่เน้นเรื่องความประนีประนอมและการรักษาหน้า แม้จะดูดีในแง่สังคม แต่ในมุมมองของนักการศึกษา มันเป็นเพียงกลไกที่ทำลายเอกลักษณ์ของบุคคล และหล่อหลอมคนให้กลายเป็นหุ่นยนต์ที่เหมือนกันไปหมด เธอเคยศรัทธาไว้ว่า บัวไม่ให้ช้ำ น้ำไม่ให้ขุ่น คือคำอธิบายสันดานดิบของคนไทยที่ขี้ขลาดเกินกว่าจะแสดงตัวตน เธอยังวิจารณ์เหล่านักวิชาการไทยว่า แม้จะมีสติปัญญาและความรู้ แต่กลับติดกับดักของระบบอาวุโสและจริยธรรมลำดับชั้น ไม่สามารถปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้ นอกจากนี้ เธอยังได้รับฟังคำบอกเล่าจากศิษย์เก่าคนหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้บริหารระดับสูงในบริษัทข้ามชาติ เกี่ยวกับความเฉื่อยชาในห้องประชุมขององค์กรไทย การอภิปรายที่ยืดเยื้อเสียเวลาแต่กลับไร้ข้อสรุป และการให้ความสำคัญกับรูปแบบพิธีการมากกว่าเนื้อหาทำให้เขาทนแทบไม่ไหว เขาอ้างว่าในโลกที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว การตัดสินใจที่ช้าคือความตาย จนกระทั่งวันหนึ่ง โซเฟีย ลูกสาวคนเดียวของเธอตัดสินใจเรื่องที่น่าตกใจที่สุด แม่คะ หนูตัดสินใจจะไปเรียนต่อที่ประเทศไทยค่ะ สำหรับเอริกา นี่เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ โซเฟียผู้รักอิสระทำไมถึงเลือกสถานที่ที่เต็มไปด้วยกรอบเกณฑ์แบบนั้น ตัวตนที่เปล่งประกายของลูกจะถูกกลบฝัง ลูกคิดว่าลูกจะทนแรงกดดันทางสังคมที่มองไม่เห็นนั่นได้หรอ แต่ไม่ว่าเธอจะหว่านล้อมอย่างไรก็ไร้ผล โซเฟียยังคงมุ่งมั่น และออกเดินทางสู่ประเทศไทยในที่สุด ในฐานะนักการศึกษาและในฐานะแม่ เอริกากระวนกระวายใจอย่างยิ่ง ฉันต้องไปเห็นด้วยตาตัวเองว่า ประเทศไทยเป็นยังไงกันแน่ ลูกสาวฉันหลงเสน่ห์อะไรที่นั่น และประเทศไทยจะเปลี่ยนโซเฟียไปในทางไหน ด้วยความกังวลและความระแวดระวังเต็มหัวใจ เอริก้าจึงตัดสินใจเดินทางตามไป
บนเที่ยวบินจากเยอรมนีสู่กรุงเทพ เอริกาจมอยู่ในความคิด ขณะมองดูทะเลเมฆใต้ปีกเครื่องบิน ความรู้สึกต่อต้านที่มีต่อประเทศไทยยังคงคุกรุ่น แม้ภายนอกจะบอกว่ามาเพื่อดูความเป็นอยู่ของลูก แต่ในฐานะนักวิจารณ์การศึกษา เธอต้องการมาตรวจสอบระบบของไทยด้วยเลนส์ไมโครสโคป ในสมองของเธอเต็มไปด้วยข้อมูลสถิติที่รวบรวมมา เวลาเรียนที่ยาวนานที่สุดในโลก การแข่งขันเข้ามหาวิทยาลัยที่ผิดปกติ และคนรุ่นใหม่ที่เริ่มเก็บตัวและไม่กล้าแสดงออก ยิ่งเธอขุดคุ้ยข้อมูล เธอก็ยิ่งกังวลแทนโซเฟีย แค่คิดว่าลูกสาวผู้รักอิสระจะต้องมาติดอยู่ในกรอบสังคมแบบนี้ เธอก็เจ็บปวดแทน สิ่งที่ทำให้จิตใจของเธอหม่นหมองไปกว่านั้น คือประสบการณ์เลวร้ายราวกับฝันร้ายเมื่อปีก่อน ตอนเธอไปเยือนประเทศอื่นในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศเพื่อนบ้านในงานสัมมนาการศึกษานานาชาติ ตั้งแต่แท็กซี่ที่สนามบินที่โก่งราคาโดยไม่กดมิเตอร์ ห้องพักในโรงแรมที่มีคราบสกปรกและกลิ่นเหม็นอับ และที่แย่ที่สุดคือ ร้านอาหารระดับหรูที่เสิร์ฟอาหารไม่ตรงกับที่สั่ง พอเธอท้วงติง พนักงานกลับโมโหและแกล้งฟังภาษาอังกฤษไม่ออกแล้วเดินหนีไป ประสบการณ์เหล่านั้นทำให้เธอสรุปว่า เอเชียก็คือเอเชีย แม้ภายนอกจะต่างกันบ้าง แต่แก่นแท้ก็เหมือนกันหมด ราวกับจะตอกย้ำอคตินั้น นักธุรกิจข้างๆ บนเครื่องบิน เริ่มบ่นถึงประสบการณ์การทำธุรกิจในเมืองไทยให้เธอฟัง ในที่ประชุมไม่มีใครพูดความจริงเลย การตัดสินใจครั้งหนึ่งใช้เวลาเป็นสัปดาห์ ปากก็บอกว่าจะไปสู่ระดับโลก แต่จริงๆ แล้วเป็นแค่กบในกะลา ไม่มีอะไรเสียเวลามากกว่าการประชุมกับคนไทยอีกแล้ว เอริก้าพยักหน้าเงียบๆ ทฤษฎีของฉันถูกต้องจริงๆ ประเทศไทยเป็นที่ที่ไร้ประสิทธิภาพที่สุด เมื่อเครื่องบินลดระดับลง ภาพกรุงเทพก็ปรากฏแก่สายตา ป่าคอนกรีตที่มีตึกร้าฟ้าสีเทา สลับกับย่านอยู่อาศัยที่ดูสับสนวุ่นวาย พื้นที่สีเขียวน้อยจนน่าตกใจ ภาพนี้ทำให้เธอขมวดคิ้ว ในสภาพแวดล้อมที่ไร้ความละเมียดละไมแบบนี้ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะบ่มเพาะจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์ออกมาได้ บทที่ 4 ก้าวแรกสู่สนามบินสุวรรณภูมิและความประหลาดใจแรก ก้าวแรกสู่สนามบินสุวรรณภูมิ เอริก้าสัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาดทันที เส้นทางการเดินในอาคารที่จัดระเบียบอย่างดี เสียงประกาศเตือนที่ดังถี่จนเกินไป และกลุ่มคนที่สวมหน้ากากอนามัย ขณะผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง เจ้าหน้าที่ไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำ เพียงแต่ดำเนินการเงียบๆราวกับหุ่นยนต์ นี่เหรอการบริการแบบไทยที่เลื่องลือ ความไม่สบายใจและความตึงเครียดถาโถมเข้ามา ความรู้สึกกลัวที่จะต้องใช้เวลาหลายวันที่นี่ มีมากกว่าความหวังที่จะได้พบลูกเสียอีก เมื่อเดินออกจากอาคารผู้โดยสาร ความร้อนชื้นที่ไม่ได้เตรียมใจไว้ก็ปะทะเข้าหน้า ความชื้นนี่ก็น่ารำคาญจริง ๆ เอริก้าลากกระเป๋าเดินทางหนักๆ ก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่น เธอเชื่อมั่นว่าประสบการณ์ที่กำลังจะเจอในประเทศไทย จะต้องย่ำแย่เหมือนที่เธอคาดการไว้ไม่ผิด แต่ระหว่างทางไปโรงแรมกลับต่างจากที่เธอคิด มันไม่มีภาพความสับสนอลหม่านเหมือนประเทศที่เธอเคยไปเยือนก่อนหน้านี้ แต่กลับเห็นตึกที่ออกแบบอย่างทันสมัย และถนนสายหลักที่ได้รับการดูแลอย่างดี เมื่อถึงโรงแรม เหตุการณ์ที่ประตูทางเข้าทำให้เธอเริ่มสับสน พนักงานต้อนรับวิ่งมาที่ข้างรถแท็กซี่ หยุดนิ่งแล้วค้อมตัวให้เธออย่างอ่อนน้อม เมื่อเธอลงจากรถ พนักงานยกกระเป๋าก็รีบมารับภาระไป พร้อมกล่าวภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่วว่า "Welcome to Thailand, Madam." ดวงตาของเขาเปี่ยมไปด้วยความยินดีต้อนรับที่มาจากใจ ไม่ใช่การบริการแบบเครื่องจักร ขั้นตอนการเช็คอินที่เคาน์เตอร์ก็เหนือความคาดหมาย พนักงานกล่าวว่า คุณผู้หญิงวินเทอร์เฟล ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมของเราครับ ชื่อของเธอที่มักจะถูกคนต่างชาติเรียกผิด กลับถูกออกเสียงอย่างแม่นยำ เอริก้าประทับใจมาก และที่น่าอัศจรรย์ที่สุดคือ พวกเขามักจะคาดการณ์ความต้องการของเธอก่อนที่เธอจะเอ่ยปากถาม ข้อมูลทุกอย่างที่เธอสงสัย ถูกอธิบายก่อนที่เธอจะถามเสียอีก นี่เป็นเพียงการฝึกอบรมมาตรฐานหรือว่าเป็นอะไรกันแน่ ความสงสัยเล็กๆ เริ่มผุดขึ้นในใจ เมื่อเข้าไปในห้องพัก ห้องที่สะอาดหมดจดปรากฏแก่สายตา แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตามากที่สุดคือ การ์ดต้อนรับบนโต๊ะที่เขียนด้วยลายมือบรรจงว่า เราเฝ้ารอการมาเยือนของคุณผู้หญิงวินเทอร์เฟลด้วยความยินดีอย่างยิ่งยวด พร้อมลงชื่อพนักงานที่ดูแลห้องพัก ช่างเป็นความใส่ใจที่ละเมียดละไมเหลือเกิน ความสงบเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ
เช้าวันรุ่งขึ้น เอริก้าออกไปท่องเที่ยวในกรุงเทพ ในชั่วโมงเร่งด่วนที่สถานีรถไฟฟ้า BTS ไม่มีการผลักหรือยื้อแย่งอย่างที่เธอคิด ผู้โดยสารทุกคนยืนรอคิวอย่างสงบตามแนวเส้นที่กำหนด ไม่มีใครพยายามแทรกแถว เอริก้าตกตะลึงกับระเบียบวินัยที่ไม่น่าเชื่อนี้ ขณะเดินเล่นในเมือง เธอเห็นภาพที่แปลกตามากมาย ที่เขตก่อสร้าง คนงานคอยเตือนคนเดินถนนด้วยความระมัดระวังเพื่อไม่ให้ได้รับความไม่สะดวก ในคาเฟ่ พนักงานสอบถามออเดอร์อย่างเป็นกันเองและสุภาพ ในซูเปอร์มาร์เก็ต สินค้าถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยไร้รอยขีดข่วน สิ่งที่ทำให้เธอสะเทือนใจที่สุดคือเหตุการณ์ที่ห้างสรรพสินค้า เมื่อเอริก้ายืนงงกลางแผนที่ด้วยสีหน้าสับสน เด็กสาวมัธยมคนหนึ่งที่เดินผ่านมาก็หยุด และเข้ามาทักทาย "May I help you?" คำอธิบายของเธอชัดเจนและภาษาอังกฤษก็ดีเยี่ยม เมื่อชี้ทางเสร็จ เด็กสาวโค้งอย่างสวยงามพร้อมรอยยิ้ม แล้วกล่าวว่า "Have a nice trip in Thailand." ก่อนจะเดินจากไป นั่นคือความมีน้ำใจที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน เป็นความจริงใจและเห็นอกเห็นใจที่แฝงอยู่ ผู้คนและภาพที่เธอเห็นกำลังค่อยๆ หลอมละลายอคติที่แข็งกระด้างของเธอลงทีละน้อย ยามเย็น เอริก้ามองทิวทัศน์กรุงเทพจากหน้าต่างโรงแรม ความคิดล่องลอยไปถึงการพบกับโซเฟียในวันพรุ่งนี้ ลูกคนนั้นจะทำสีหน้าแบบไหนกันนะ ในใจของเธอเริ่มเกิดความคาดหวังเล็กๆ ที่ต่างจากท่าทีวิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง ก่อนจะพบกับโซเฟีย ใจของเอริก้าเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อน อคติของเธอถูกสั่นคลอนไปทีละนิด แต่ความกังวลเรื่องการเปลี่ยนแปลงของลูกสาวก็ยังไม่จางหายไป เมื่อโซเฟียปรากฏตัวที่จุดนัดหมาย เอริก้าถึงกับพูดไม่ออก บรรยากาศของลูกสาวดูต่างไปจากตอนที่จากที่สนามบินเมื่อหลายเดือนก่อน แม้จะยังคงความร่าเริงเหมือนเดิม แต่กิริยาท่าทางกลับดูสุขุมและสง่างามมากขึ้น ชีวิตที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้างลูก เมื่อถามคำถามนี้ โซเฟียก็เริ่มเล่าประสบการณ์ด้วยความดีใจ มันยอดเยี่ยมมากเลยค่ะแม่ อาจารย์สุภาพมาก หนูมีเพื่อนเยอะแยะเลย ช่วงแรกพวกเขาอาจจะดูขี้อายหน่อย แต่พอเราเปิดใจให้กัน คุณจะรู้เลยว่าพวกเขาอบอุ่นจริง ๆ นะคะ แววตาของโซเฟียเป็นประกาย ชีวิตนักเรียนนอกไม่ได้กดดันเธอเลย แต่ดูเหมือนจะดึงเอาแง่มุมใหม่ที่งดงามออกมาด้วยซ้ำ ทั้งคู่ตัดสินใจเดินเล่นในย่านเมืองเก่าของกรุงเทพ แม้การเห็นลูกสาวมีความสุขจะทำให้เบาใจลงบ้าง แต่ลึกๆ เธอยังสงสัยว่านี่อาจเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงเปลือกนอก ทันใดนั้นเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ท่ามกลางถนนคนเดินที่เบียดเสียด เอริก้าพบว่ากระเป๋าสะพายของเธอหายไป ตายแล้ว กระเป๋าฉัน พาสปอร์ต กระเป๋าตังค์ แม้แต่โน้ตบุ๊กก็อยู่ในนั้น ของมีค่ารวมมูลค่าหลายแสนบาทหายวับไปทันที ทำให้หน้าเธอถอดสีทันที ภาพเหตุการณ์ในอดีตที่เคยโดนขโมยในประเทศอื่นลอยกลับมา ตอนนั้นแจ้งความไปตำรวจก็ไม่ใส่ใจและไม่ได้อะไรคืนเลย ที่นี่ก็คงเหมือนกัน ไม่มีทางได้คืนหรอก แม้จะเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่พวกเขาก็เดินไปยังสถานีตำรวจใกล้เคียง ในสถานีตำรวจเล็กๆ นายตำรวจหยุ่มฟังคำอธิบายด้วยสีหน้าจริงจัง และเริ่มจดบันทึกอย่างละเอียด โปรดอย่ากังวลนะครับ เราจะพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อหาคืนให้คุณ คำพูดของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ ทว่าเอริก้าเดินออกจากสถานีตำรวจด้วยใจที่หนักอึ้ง แม้ตำรวจจะสุภาพ แต่กระเป๋าใบนั้นไม่มีทางกลับมาแน่
แต่ในวินาทีที่เธอเกือบจะถอดใจ โซเฟียก็ได้รับสายโทรศัพท์ แม่คะ เขาบอกว่าเจอกระเป๋าแล้วค่ะ พวกเขารีบกลับไปที่สถานีตำรวจอีกครั้ง ที่นั่นมีกระเป๋าของเธอวางอยู่จริง ๆ มีรายงานว่าเจ้าของร้านขนมไทยโบราณในย่านนั้นเป็นคนเก็บได้และนำมาส่ง และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือของข้างในอยู่ครบทุกอย่างไม่ขาดหายไปแม้แต่ชิ้นเดียว เจ้าของร้านขนมว่า ดีใจที่ของกลับคืนเจ้าของครับ เมื่อเห็นความจริงใจเช่นนั้น เอริก้าถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
เย็นวันนั้น เอริก้านั่งอยู่ที่ริมหน้าต่างห้องพัก หวนคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ บางทีฉันอาจจะไม่รู้จักที่นี่เลยจริงๆ ในฐานะนักวิจารณ์การศึกษา เธอเคยวิจารณ์ระบบของที่ต่างๆ มามากมาย แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เธอตระหนักว่า เธอกำลังตัดสินประเทศไทยด้วยเพียงภาพจำที่ผิดๆเท่านั้น วันต่อมา ครอบครัวที่ดูแลโซเฟีย Host Family เชิญเอริก้าไปรับประทานอาหารค่ำ นี่คือโอกาสดีที่เธอจะได้เห็นสภาพแวดล้อมที่ลูกสาวอาศัยอยู่ด้วยตาตัวเอง เธอและโซเฟียเดินทางไปบ้านของครอบครัวสี ซึ่งเป็นบ้านไม้สองชั้นทรงไทยประยุกต์ที่ร่มรื่น เมื่อก้าวเข้าบ้าน โซเฟียเตือนเอริก้าว่า ในประเทศไทยต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้าน คุณนายสีอธิบายด้วยรอยยิ้มละมุนว่า การแบ่งแยกพื้นที่ภายนอกและภายในบ้านอย่างชัดเจน เป็นสัญลักษณ์ของการขัดเกลาจิตใจค่ะ แม้แต่การถอดรองเท้าก็แฝงความหมายที่ลึกซึ้งค่ะ จนเอริก้าถึงกับอึ้งเลย เมื่อถูกนำไปยังห้องรับแขก เอริก้าถึงกับประทับใจความเรียบง่ายของพื้นที่นั้น เฟอร์นิเจอร์น้อยชิ้น แต่จัดวางอย่างมีรสนิยม ประดับด้วยดอกไม้ตามฤดูกาลและแสงสว่างที่นุ่มนวลจากหน้าต่าง ต่างจากบ้านฝรั่งที่เต็มไปด้วยของตกแต่งฟุ่มเฟือย ที่นี่มีความงามแบบน้อยแต่มากแฝงอยู่ ใกล้เวลามื้อค่ำครอบครัวสีเริ่มจัดเตรียมอาหาร ไม่นานนักบนโต๊ะก็เต็มไปด้วยกับข้าวแบบไทยๆ ที่ทำให้เอริก้าตื่นตาตื่นใจ ทั้งผักพื้นบ้านตามฤดูกาล ปลานึ่งสมุนไพร เครื่องเคียงสีสวยละลานตา ทุกจานดูเรียบง่าย แต่มันซ่อนไว้ด้วยความใส่ใจและกรรมวิธีที่พิถีพิถัน เมื่อคุณสีอธิบายว่า แม้ไทยจะไม่มีพิธีการเรื่องมื้ออาหารที่ตายตัวเหมือนบางวัฒนธรรม แต่คนไทยถูกสอนให้กตัญญูต่ออาหารในจาน ขอบคุณความลำบากของชาวนา และขอบคุณพระแม่โพสพและธรรมชาติ ความรู้สึกนี้แสดงถึงความเคารพต่อสายใยใหญ่ของทุกชีวิต เอริก้านิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่ ระหว่างมื้ออาหาร บทสนทนาในครอบครัวเรียบง่ายแต่ก็อบอุ่น เธอสัมผัสได้ถึงความเคารพซึ่งกันและกันอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งที่คุณสีพูดเกี่ยวกับมุมมองการศึกษาไทยทำให้เอริก้าได้เห็นมุมมองใหม่ เราไม่ได้ต้องการเน้นความเป็นตัวตน แต่เราให้ความสำคัญกับการสร้างพื้นฐานของความอยู่ร่วมกันในกลุ่มก่อน แล้วจึงค่อยพัฒนาตัวตนบนฐานนั้น นี้อาจจะตรงกันข้ามกับความคิดตะวันตกที่เริ่มจากปัจเจกไปสู่กลุ่มนะครับ
หลังอาหาร คุณนายสีชงชาร้อนๆมาให้ แม้ชาไทยจะพอมีชื่อเสียงในเยอรมนี และเอริก้าเคยดื่มแบบถุงชามาก่อน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ลิ้มรสชาอู่ทองจากดอยสูงของไทยจริงๆ รสชาติที่ลุ่มลึกทำให้เอริก้าสะเทือนใจ เมื่อเห็นท่าทางของเธอ ครอบครัวสีก็อธิบายเบาๆว่า ในวัฒนธรรมการดื่มชาของเรา เราให้ความสำคัญกับพรหมลิขิต หรือการที่ได้พบกันในช่วงเวลานี้ เพราะมันเป็นโอกาสที่หาได้ยาก และอาจไม่เกิดขึ้นอีก เราจึงต้องดูแลกันอย่างสุดความสามารถ
เมื่อถึงเวลาลากลับ ครอบครัวสีได้มอบของที่ระลึกเล็กๆ ให้เอริก้า พร้อมกล่าวคำว่า นี่คือน้ำใจน้ำจิตค่ะ มันเป็นคำที่สื่อถึงความมีเมตตาจากส่วนลึกของหัวใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ประกอบขึ้นเป็นจิตวิญญาณของคนไทย คำพูดนี้ทำให้บางสิ่งในใจของเอริก้าสั่นคลอนอย่างรุนแรง กลับมาที่โรงแรม เอริก้ามองดูแสงไฟของกรุงเทพยามค่ำคืน พายุที่เงียบสงบกำลังก่อตัวขึ้นในใจเธอ ฉันไม่เข้าใจที่นี่เลยจริงๆ สิ่งที่เธอเคยวิจารณ์ว่าเป็นความกดดันให้เหมือนคนอื่น หรือความเป็นรูปแบบนิยม แท้จริงแล้วมันมีความมีน้ำใจและอาทรต่อผู้อื่นซ่อนอยู่เบื้องหลังนั้น อาจไม่ใช่การกดขี่ความเป็นตัวตน แต่เป็นภูมิปัญญาในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เอริก้าเปิดสมุดบันทึก และเขียนสิ่งที่ค้นพบใหม่ลงไปจนดึกดื่น เธอรู้สึกได้ว่ารากฐานทฤษฎีการศึกษาของเธอกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆ แต่ทว่ามั่นคง ช่วงสุดท้ายของการพำนักในประเทศไทย แม่ลูกทั้งสองเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ ท่ามกลางวัดวาอารามที่เก่าแก่ร่มรื่น และสวนขุนเขาที่งดงาม จิตใจของเอริก้าสงบลงในทุกๆวัน บรรยากาศที่เคร่งขรึมของโบราณสถาน และความงามแบบถ่อมตัวของสวนเมืองเหนือ ที่ใช้เพียงหินและสายน้ำสื่อถึงธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ทำให้หัวใจของเธอเย็นลง ประเทศไทยที่แม่เคยคิดกับสิ่งที่เป็นจริงมันต่างกันลิบลับเลยนะ เอริก้ามองดูเงาสะท้อนของพระธาตุในยามอาทิตย์อัสดง และระบายความในใจให้โซเฟียฟัง สิ่งที่แม่เคยด่าว่าเป็นแรงกดดันให้ทำตามคนอื่น แท้จริงแล้วมันคือความเห็นอกเห็นใจที่ลึกซึ้งต่อคนรอบข้าง ความกดทับที่แม่เคยตราหน้า แท้จริงคือภูมิปัญญาในการอยู่ร่วมกันอย่างกลมเกลียวต่างหาก ก่อนจะขึ้นรถไฟความเร็วสูงกลับกรุงเทพ เกิดเหตุขัดข้องเรื่องการจองตั๋วทำให้พวกเขาไม่มีที่นั่งที่แน่นอน หากเป็นปกติ เอริก้าคงจะแสดงอาการหงุดหงิดออกมาแล้ว แต่ครั้งนี้เธอต่างออกไป ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็คงมีทางแก้ที่ดีเอง เธออธิบายสถานการณ์กับพนักงาน พนักงานค้อมตัวไหว้อย่างสุภาพและรีบจัดการให้ เราจะจัดลำดับความสำคัญให้คุณในขบวนถัดไปทันทีครับ เพียง 15 นาทีพวกเขาก็ได้ที่นั่งที่สะดวกสบายในตู้หน้าสุด ขณะที่ขบวนรถเคลื่อนออกจากสถานี น้ำตาของเอริก้าก็คลอเบ้า ความซื่อสัตย์และเห็นอกเห็นใจของคนในดินแดนนี้คือของจริง คืนสุดท้ายในกรุงเทพ ก่อนลาจากกับโซเฟีย เอริก้ากุมมือลูกสาวไว้แน่น โซเฟีย แม่ต้องขอโทษที่ก่อนหน้านี้แม่ไม่เข้าใจประเทศไทยเลย แม่ตัดสินคนอื่นจากข้อมูลเพียงผิวเผิน และวิจารณ์โดยอคติ แม่รู้สึกละอายใจจริงๆ ตอนนี้แม่ขอบใจลูกมากนะ ที่เลือกมาอยู่ที่ดินแดนที่งดงามแห่งนี้ เธอนั่งอยู่ที่ริมหน้าต่าง มองดูแสงสีของกรุงเทพเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้ แต่ใจของเธอเริ่มฝันถึงการมาเยือนครั้งต่อไปแล้ว เธอรู้สึกว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่เธอต้องเรียนรู้จากสถานที่แห่งนี้
เมื่อเอริก้ากลับถึงเยอรมนี แววตาของเธอเปล่งประกายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทันทีที่เธอก้าวเท้าเข้าห้องวิจัยในมหาวิทยาลัย เพื่อนร่วมงานต่างสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง เอริก้า เกิดอะไรขึ้น ท่าทางคุณเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย เธอนั่งลงที่โต๊ะทำงานและยิ้มอย่างสงบ ฉันเคยเข้าใจประเทศไทยผิดไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ บ่ายวันนั้น เอริก้าส่งวิทยานิพนธ์ที่เขียนขึ้นจากประสบการณ์ในประเทศไทยให้หัวหน้าภาควิชา บทความที่ชื่อว่า ความกลมเกลียวท่ามกลางความหลากหลาย มีเนื้อหาที่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อเทียบกับบทวิจารณ์ประเทศไทยในอดีต เมื่อหัวหน้าภาควิชาได้อ่าน เขาก็รีบจัดงานประชุมถกถาพิเศษขึ้นทันที ในหอประชุมที่เต็มไปด้วยเหล่าศาสตราจารย์และนักวิชาการที่เคยร่วมกับเอริกา วิพากษ์วิจารณ์ระบบการศึกษาเอเชีย เอริกาเริ่มกล่าวว่า นานมาแล้วที่เรามองเห็นเพียงเปลือกนอกของประเทศไทย จิตวิญญาณแห่งความประนีประนอมไม่ใช่การฆ่าตัวตน แต่เป็นภูมิปัญญาในการอยู่ร่วมกันท่ามกลางตัวตนที่หลากหลาย ความนุ่มนวลไม่ได้หมายถึงการไม่ซื่อสัตย์ แต่คือความใส่ใจที่ละเอียดอ่อน เพื่อให้ความสัมพันธ์ดำเนินไปได้อย่างราบรื่น น้ำใจของคนไทยคือความเอื้ออาทรโดยไม่หวังผลตอบแทน ศาสตราจารย์คนหนึ่งที่เคยเชื่อว่าวงการวิชาการไทยปิดกั้น ถามด้วยสีหน้าละอายว่า แล้วเราจะเข้าใจวัฒนธรรมไทยอย่างถูกต้องได้อย่างไรครับ เอริกาตอบด้วยความจริงใจว่า พวกเราชาวตะวันตกมักมองปัจเจกกับกลุ่มเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกัน แต่ในประเทศไทย พวกเขาหาวิธีนำตัวตนมาใช้ภายในกลุ่มได้อย่างลงตัว หลังจบการบรรยาย เพื่อนร่วมงานหลายคนเริ่มวางแผนเดินทางไปศึกษาดูงานที่ประเทศไทย กระแสความสนใจนี้ลุกลามไปทั่วทั้งมหาวิทยาลัย การเปลี่ยนแปลงของเอริกาไม่ได้ส่งผลเพียงแค่ในสถาบัน แต่ในการประชุมของกระทรวงการศึกษา ทฤษฎีการศึกษาไทยของเธอก็กลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวาง และส่งผลต่อการทบทวนโครงการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาระหว่างประเทศไทย นอกจากความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีแล้ว ความร่ำรวยทางจิตใจและความสงบสุขในสังคมของพวกเขา ยังสมควรเป็นแบบอย่างให้แก่โลกด้วย คำพูดนี้ของเธอต่อหน้าเจ้าหน้าที่รัฐ ถูกสื่อหลายสำนักนำไปรายงาน คืนหนึ่ง เอริก้ากำลังวิดีโอคอลกับโซเฟียที่เมืองไทย ภาพพื้นหลังของลูกสาวคือสวนที่เต็มไปด้วยดอกไม้ที่โปรยปรายอย่างงดงาม แม่คะ ดูวิวนี่สิคะ ความงามของที่นี่มันบรรยายเป็นคำพูดไม่ได้จริง ๆ ค่ะ เอริก้าพยักหน้าเงียบๆ ประเทศไทยคือที่พิเศษจริง ๆ ลูก ในยามที่โลกตกอยู่ในความวุ่นวาย ความมีน้ำใจที่แท้จริง และการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นธรรมชาติ ความกลมเกลียวระหว่างประเพณีและนวัตกรรมของไทย อาจจะเป็นแสงสว่างที่ชี้นำทางให้มนุษยชาติเดินไปข้างหน้าก็ได้นะ หนังสือของเอริก้า ความกลมเกลียวท่ามกลางความหลากหลาย กลายเป็นหนังสือขายดีทั่วโลก และสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในวงการศึกษายุโรป การเปลี่ยนมุมมองของนักวิจารณ์ชื่อดัง กลายเป็นจุดเริ่มต้นให้เหล่านักศึกษาทั่วโลก หันมาประเมินค่าวัฒนธรรมไทยใหม่ สารคดีที่สร้างจากประสบการณ์จริงของเธอชื่อว่า ประเทศไทยที่ฉันค้นพบ The Thailand I Found ได้รับรางวัลทองในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ โดยเฉพาะเหตุการณ์กระเป๋าหายที่ถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ได้สะกดหัวใจผู้ชมทั่วโลก โซเฟียเองก็ได้รับอิทธิพลจากแม่ เธอสำเร็จการศึกษาในหัวข้อการหลอมรวมปรัชญาการศึกษาตะวันออกและตะวันตก และปัจจุบันทำงานโดดเด่นในองค์กรการศึกษาระหว่างประเทศ เรื่องนี้กลายเป็นบทเรียนสำคัญในการทำความเข้าใจข้ามวัฒนธรรม และเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยเอง ได้ตระหนักถึงคุณค่าของวัฒนธรรมตนเองอีกครั้ง ในยุคแห่งความแตกแยก ความกลมเกลียวท่ามกลางความหลากหลายที่เอริกาและโซเฟียค้นพบในประเทศไทย จะยังคงจุดประกายการปฏิรูปที่เงียบสงบในหัวใจของผู้คนสืบต่อไป